สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้เรามาอยู่ใน ตู้ บอนสีอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้จะมาตัด ใบแก่เขาทิ้งนะคะ คุณผู้ชม สวยมากหนูไม่ได้ดูซะนานเลย มาดูกันค่ะ สวยจริงๆ <laughs> นี่ให้ดูเลย โอ้โห สวยตะการตาอะไรจะเบอร์นี้ดู จะมาตัดใบแก่เขาทิ้งนะคะนี่พอแต่ละใบนี่คือสวย ตอนนี้หนูเอามาใส่ในตู้อบไว้เยอะนะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะ พัทยาเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยหนูกลัวบอนสีมันจะทิ้งใบนะ หนูก็เลยนี่เอามาตัดทิ้งค่ะคุณผู้ชม นี่ดูอันนี้ยักษ์กุเปรัน อันนี้กำลังงามเลยค่ะ อันนี้หนูมีต้นเขาแบ่งปันนะ เดี๋ยวรอบหน้ามาแบ่งปันกันนะนี่ยักษ์กุเปรัน ต้นแม่ของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดู เขาเรียกยักษ์กุเปรันนะคะ อันนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชม อันนี้หลวงราชเสน่หา อันนี้ต้นแบ่งปันเขาหมดแล้วนะคะ หลวงราชเสน่หานี่ ใบเขาแข็งแรงมากเลยดู ก้านยาวใบแข็งแรงนะคะ คนไหนที่ชอบไม้บอนสีที่ก้านยาวแล้วก็ใบแข็งแรงแบบนี้นี่ ก็แนะนำเลยหลวงราชเสน่หานะคะนี่ อันนี้เป็นบอนสีของขยันเที่ยวนะคะ นี่ สวยมากตอนนี้กำลังงามงามเลยนี่ ฟอร์มใหญ่ใหญ่ค่ะคุณผู้ชมคะ ฟอร์มใหญ่มากๆเลย ต้นนี้ถ้าใครจำได้ก็จะเป็นไอ้ทกลเกียรตินะคะ หรือทกลพระเกียรตินั่นเองหลายคนที่เคยได้ของขยันเที่ยวชาแนลไปนะคะนี่ เยอะเลยนะคะที่ได้ไป สวยงามเบอร์นี้เลยนะคะนี่ ต้นนี้ก็จะเป็นราหูอมจันทร์นะคะนี่ ดูราหูอมจันทร์ความสวยของเขานี่จะเป็นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมดู เวลาเขากัดสีเต็มที่แล้วหูของเขาจะซ้อนกันแบบนี้นะ ความสวยของเขาอันนี้ใบใหญ่มากเลยนะคะนี่เขาเรียกว่าราหูอมจันทร์ นี่เป็นบอนก้านดำนะคะ เป็นบอนก้านดำ บอนเก่านะคะ ที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็น ต้นนี้ก็จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะนี่ใบเขาใหญ่มากเลยดู เวลาเขากัดสีก็จะสวยมาก พระโมคคัลลานะนี่เป็นบอนกาบนะคะ คุณผู้ชม เป็นบอนกาบที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะนี่ สวยงามค่ะคุณผู้ชมคะ มาดูอันนี้ อันนี้สวยมากค่ะ อันนี้สวยไม่มีที่ติเลยแล้วฟอร์มใหญ่มากนะคะ คุณผู้ชม นี่แล้วฟอร์มเขาใหญ่มากดูใบนั้นดิอันนี้เขาเรียกว่าเนตรนางนะคะนี่ เนตรนางก่อนนี้ขยันเที่ยวก็เคยมีแบ่งปันอีกแล้วนะคะเมื่อก่อนนี้นะมีแบ่งปันไปขายดีมากค่ะต้นนี้แต่ตอนนี้ไม่ได้แบ่งปันแล้วนะเพราะว่ามันหมดแล้วนะคะล็อตนี้มันหมดนะคะนี่เขาเรียกว่าเนตรนางคือสวยจริงค่ะล็อตนี้ ของขยันเที่ยวรอบนี้นะสวยจริงอันนี้เอาเป็นแม่พันธุ์หมดเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้เขาก็จะสวยประมาณนี้เลยเวลากัดสีเขาสวยมากเมื่อตอนเด็กๆเขาไม่ค่อยสวยนะคะต้นไอ้ลูกไม้ต้นนี้ไม่สวยเลยแต่พอหนูเอามาใส่ตู้อบเขากัดสีได้สวยมากๆเลยนะคะนี่ เขาเรียกว่า ลูกไม้นะคะนี่สวยงามประมาณนี้เลยสวยจริงค่ะอันนี้ต้นนี้ แล้วมาดูต้นนี้นี่ต้นนี้เขาเรียกว่าเทวกรรมรังรักนะคะคุณผู้ชมก่อนนี้ขยันเที่ยวก็เคยมีแบ่งปันนะคะนี่เทวกรรมรังรักสีสันของเขาเวลาเขากัดสีเต็มที่มาสวยมากเลยดู นี่เทวกรรมรังรักเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมสีสันของเขาก็จะสวยงามประมาณนี้เวลาเขากัดสีอันนี้เขากัดสีเต็มที่แล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ตู้นี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นออกแนวสีชมพูหมดเลยนะคะ นี่ ตู้นี้ส่วนมากก็จะเอาไว้เป็นแนวสีชมพูหมดเลยนะ นี่ อันนี้ก็เคยอัปเดตไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นสอนรักนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะเป็นสีชมพูสวยงามประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ดูอันนู้นยิ่งสวยค่ะคุณผู้ชมคะ นี่เข้าไปไม่ถึงนะคะ <laughs> ไอ้ต้นนี้ก่อนนี้เคยอัปเดตนะที่ว่าหนูซื้อมาจากตลาดนัดที่เขาชื่อว่าจุลศักดิ์หรืออะไรแต่จริงๆแล้วอ่ะพอเขาโตมารู้แล้วนะคะเขาเป็นมิตรไมตรีนะคะเนี่ยดูดิเวลาเขากัดสีสวยมากเลยนี่แต่ละใบเขาชื่อว่ามิตรไมตรีนะคะนี่พอเขาโตเต็มที่เราถึงมาเห็นว่าอ๋อเขาชื่อว่ามิตรไมตรีนะคะคุณผู้ชมสวยดูดิกัดสีเนาะก้านกระดูกของเขางามมากเลย อันนี้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็น พญามนนะคะคุณผู้ชม นี่สีสันของเขาก็จะประมาณนี้เลยนี่เป็นบอนก้านดำนะคะบอนก้านดำใบใหญ่เป็นอีกบอนหนึ่งที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะนี่เขาเรียกว่าพญามนนะคะคุณผู้ชม หลายต้นหลายชื่อที่หนูลืมเข้าไปบ้างแล้วนะเพราะว่ามันเยอะนะคะคุณผู้ชม แต่ละอัน ดู อันนี้ยิ่งสวยค่ะนี่สวยมากนี่ดู อันนี้เป็นองคุลิมานนะคะเนี่ย มีแม่เขาแบ่งปันแต่หมดไปแล้วนะองคุลิมานเนี่ย นี่แต่ละใบสวยงามทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมดู องคุลิมานดูหลอดเขาแทงหลอดออกมาอีกหลอดหนึ่งแล้วแดงแจ้เลย องคุลิมานสวยงามค่ะคุณผู้ชมดูแต่ละใบ ดูมันแน่นค่ะคุณผู้ชมขาดูดิ มันแน่นเดี๋ยวหนูจะแยกอันไหนที่แบบมันไม่ก็แยกออกไปไว้ตู้นอกมันแน่นมากพอใบมันใหญ่แล้วมันซ้อนกันอย่างเงี้ยนะแล้วเดี๋ยวกลัวมันเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเหลืองแบบเนี้ยเพราะว่าอากาศมันไม่พอคุณผู้ชมคะ ดูมันซ้อนกันมันแน่นจัดใบมันใหญ่จัดนะเดี๋ยวหนูก็จะแยกเขาออกมั่ง เอาไปไว้ตู้อื่นนะสวยงามมากคุณผู้ชมดู อันนี้ก็จะเป็นบอนกาบเคยอัปเดตไปให้ดูครั้งหนึ่งแล้วนะไม่น่าเชื่อนะว่าบอนกาบต้นนี้เขาจะสวยขนาดนี้นะคะคุณผู้ชม สวยงามมากค่ะคุณผู้ชมค่ะดู บอนกาบเขาก็จะมีแข้งนะคะคุณผู้ชม อันนี้เขาจะเป็นวังทองนะคะนี่วังทองในรอบหน้าหนูมีลูกเขาแบ่งปันนะคะเนี่ยหนูผ่าหัวเขาได้อยู่3ต้นมั้งวังทองเพราะว่าเขาผ่าไม่ค่อยติดค่ะคุณผู้ชมพอมันร้อนแล้วมันจะไม่ค่อยติดนะเขาชื่อว่าวังทองนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอบหน้าหนูมีมาแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมวังทองแต่จริงๆแล้วสีเขาสวยนะ นี่ ดูเต็มที่สีเขาจะสวยประมาณนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาเรียกว่าวังทองนะคะเป็นบอนสีอีกต้นหนึ่งที่น่าสะสมเป็นอย่างมากเลยนะคะสีสันของเขาในก้านกระดูกเขาจะเป็นสี ดำน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะเวลาเขากัดสีมาก็จะสวยไม่มีที่ติแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม สวยจริงเนาะ สวยมากๆเลย <laughs> พอเอาใส่ตู้เขาแน่นมากค่ะเนี่ยดูดิ แน่นมากใบเขาก็เลยเป็นแบบนี้นะ ใบเขาจะแบบว่าเหมือนโดนแดดไม่เต็มที่เพราะว่ามันแน่นเกินนะคะคุณผู้ชมก็เลยเดี๋ยวจะแยกเอาไปใส่ตู้หน้าบ้านนะเนี่ยดูดิ การโดนแดดของเขามันก็จะน้อยด้วยมันก็เลยเป็นแบบนี้นะ นี่เขาโตเร็วมากนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะนี่ ดูดิสวยมากอันนี้สวยไม่มีที่ติเลย ดูสีสันของเขา ก่อนนี้ขยันเที่ยวชาแนลเคยแบ่งปันไปแล้วนะคะลูกทาสหน้าชมพูเขาก็จะสวยประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะนี่เขาแน่นมากค่ะคุณผู้ชมค่ะหนูก็เลยจะเอาไปใส่ตู้หน้าบ้านไว้นะนี่ เศรษฐีสุพรรณนะอันนี้เดี๋ยวมีลูกเขาแบ่งปันนะรอบหน้าจะมีลูกเขาแบ่งปันนะคะเศรษฐีสุพรรณ รอบหน้าก็จะมีลูกเขาแบ่งปันนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลย นี่ลูกทาสหน้าชมพูอันนี้ก็จะสวยสวยมากค่ะคุณผู้ชม อันนี้ จำไม่ได้ว่าเป็นลูกไม้หรืออันนี้จำไม่ได้ว่าเป็นลูกไม้หรืออะไรนะต้อง ดูชื่อก่อน อ๋อ อันนี้เขาเป็นเมืองเพชรบุรีนะคะคุณผู้ชมดูดิเขาไม่ค่อยโดนแดดมันก็เลยเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเอาไปดูแลใหม่เนาะ นี่แต่ละต้นสวยๆเลยดู สวยงาม ค่ะก็หลังจากที่พามาดูบอนสีสวยๆแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะอยู่ในตู้ร้อนมาก <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า <laughs>